สวัสดีครับพากินเที่ยว EP ที่ 8 ครับ วันนี้จะไปไหนกันไปดูกันเลยครับ
ครับวันนี้ก็มา ไหว้พระทำบุญครับที่วัดโบสถ์ครับสามโคกปทุมธานีครับ มาไหว้สมเด็จโตครับ แล้วก็ไหว้หลวงพ่อโสธรครับ วัดโบสถ์ในปทุมธานีมี2วัดครับ วัดโบสถ์ที่สามโคกครับ แล้วก็วัดโบสถ์ที่ อำเภอเมืองครับ ปทุมธานีครับวันนี้วัดโบสถ์ที่ อำเภอสามโคกครับปทุมธานี อยู่ที่วัดโบสถ์ปทุมธานีครับ หลวงพ่อโสธรครับ
อยู่ที่วัดโบสถ์ครับปทุมธานีครับสามโคก มาไหว้พ่อโสธรแล้วก็มาไหว้สมเด็จโตพรหมรังสีครับองค์ใหญ่ที่สุดครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
มาให้อาหารปลากันครับ
ให้อาหารปลาครับ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ปลาสวายเต็มเลยครับ
โอ้ ตอนนี้อยู่วัดโบสถ์ อำเภอเมืองปทุมครับ มาทำบุญ
ครับมาจองกฐิน2กองครับ แล้วก็มารับพระสมเด็จองค์ปฐมครับ ในเดือนตุลาคมครับ วัดโบสถ์ปทุมธานีครับอำเภอเมืองครับ มีหลวงปู่เทียนแล้วก็หลวงพ่อสมปรารถนาครับ ครับบรรยากาศภายในวัดครับ หลวงพ่อสมปรารถนาครับ
โอ้ อยู่วัดโบสถ์ครับปทุมธานี ลอดโบสถ์ครับวิหารโบสถ์ผ้าแดง ไปกับชีวิต มีทุกอย่างตามปรารถนา
ที่เขาบอกให้เก็บตังค์ไว้เนี่ย
เมื่อกี้เราใต้โบสถ์ครับตอนนี้มา อุโบสถครับ ท้าวเวสสุวรรณ วัดโบสถ์ครับอำเภอเมืองปทุม
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
พระประธานครับ